แต่ก็ต้องเล่นของสักหน่อย ไม่สงสัยอะไร
ทำไมฝ่าบาท
ก็ แม่ดวงแก้วอ่ะ
อืม
มีศรรามน้ำเพชรก็เพราะว่าโดนของพระวนรักเปรียบตัวข้านี้ดังศรพระราม
เฮ้ย
ยิ่งปากกลางใจ ผู้ใดก็ตาม ร้อน ดูแล้วกาลเกตนี่หัวแข็งไม่เบา
แล้วเอาไงดีพี่ค่ะ
กูหวานล้อมแล้ว ดูท่าทีเนี่ยไม่มีใจอ่อนเลย
อืม
สงสัย กูต้องเล่นของซะแล้ว
อ้าว มีของไหมเนี่ยของสองเม็ดนี่กำลังง่วงเลย
มึงไปหามือตะโพนด้วยไป หมายถึงอะไรเนี่ย
เอาก็ของอะไรฝ่าบาท
เครื่องดื่มชูกำลังเหรอ
นั่นแหละ
กูไม่ดื่ม
อ๋อ
แต่ก็ต้องเล่นของสักหน่อย ไม่สงสัยอะไร
ทำไมฝ่าบาท
ก็ แม่ดวงแก้วอ่ะ
อืม
มีศรรามน้ำเพชรก็เพราะว่าโดนของพระวนรักเนี่ย
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
เออ
อยากเห็นเป็นบุญตาเหลือเกิน
ใช่
อยากเห็นอยากเห็น อืมเหม็นมากมือ เหม็นเขียวมาก อืม
น้องกระเกต ระวังตัวให้ดีนะจ๊ะ พี่จะปล่อยของแล้ว
เออฝ่าบาทก่อนที่จะปล่อยของเล็งให้ดีนะพี่ค่ะ
<laughs> ทำไม
อย่าพลาดไปโดนอีชุดส้มล่ะ
เออไม่ต้องห่วงหรอก
อ่า
ถ้าชุดขาวเนี่ยต้องเป็นพวก นักเมตตามหานิยม
นั่นเลย และชุดส้มล่ะ
ชุดส้มนะนะ ไม่หนังควายก็ตะปูเท่านั้น
ตายแล้ว โอ้โหแล้วแล้วทำควายเสมือนเลย
ตะปู
อ๋อตะปู
กระหนังควาย
ไม่เหมือนนะแต่มันบังเอิญเฉยๆ
เขาว่ากูเหรอ เขาชม
เปรียบตัวข้านี้ดังศรพระราม ยิ่งปากกลางใจ ผู้ใดก็ตาม ต้องหลงมนตรา ฉันไม่อาจห้ามดวงใจ ให้ไปจากฉัน
หวาน
แม้ยามหลับไหลยังค้างหนึ่งหา นอนตื่นลืมตาร้องไห้ครวญครัน เรียกหาแต่เพียงชื่อฉัน สอนพระรามปากกลางใจพลัน นะจงเมตตา
สุดยอดยิ้มหลงเลยแน่นอน คาถาเขาดีจริงๆว้าว
ตายแล้ว
พาบาท ไงล่ะ
หรือว่ากูท่องคาถาย้อนสอน
เสื่อมแล้วอย่าไปท่องกับใครนะ
จงรับรักขวัญฟ้า เถิดนะน้องก ระเกต
หยุดได้แล้วเพคะ
ถึงพี่ล่วงเกิน ทางเพศ
ผมฉันไม่รัก
ไม่มีสาเหตุเสียหาย โบราณว่า แมลงผู้ นั้นเป็นคู่กับบุพภา โบราณว่าไว้ก็จริง ระหว่างหญิง กับชาย มาได้เป็นมิตร ติดต่อ
ถอยไปเพคะ
ไม่น่ามีข้อยกเว้น
และเพื่อนกูเสือผู้หญิงก็ด้วย
เพราะความสวยความเด่นของเธอนั้นเป็น จุดขาย
ฉันบอกให้ถอยไป
พอจับปุ๊บ สาวน้องก็ปัด หรือมือที่กัด คนตาย
อย่ามาน่าเกลียดนะเพคะ ฉันบอกให้ถอยไป ไม่ขอคบ พบรักแบบไม่มีหลักมีฐาน
เล่นตัวได้ไหม
มันนอกเรือนนอกบ้านไม่เปิดร้านจับใจ มาใช้ ระบอบโลภกัด ไม่มีส
เพื่อนกูเสือผู้หญิง
มบัติผู้ดี มันนอกทาง นอกของขาย มาขอจับขอ จูบ
มา
แบบไม่ใช่รูปมีแบบ
นิดเดียว
มาขอรัก แอบแอบมาพูดเอาแบบมักง่าย อย่าเอื้อมมือมาซื้อสวัสดขอบอกตลาดนี้ ไว้ ถอยไปได้แล้วเพคะ
กลัวรถสองไฟ
ถอยไปเลยเพคะ
ไม่เคยมีใคร กล้าขัด
ผมฉันไม่ยอม
มาเจอผู้หญิง ปากจัด
ปล่อยนะ
ทำเป็นสะบัดเบี่ยงบาย หัวรถ สองไฟ ไม่ว่าใครๆก็กลัว กูมีสิทธิ์ เกินตัวกูต้องเป็นผัวคนง่าย กูยอมระยำปรำดัก ขี้เกียจจะอธิบาย เมียพี่เถอะแม่เนี่ย
อ๋อ
ปัดมาเลยเพื่อนเออ
เอ
จัดไว้
ราชบุตรสองไฝเขาจะรู้หรือไม่
มึงเจอเพื่อนกูแน่เพื่อนกูเสือผู้หญิง
บอกผมได้เหรอ
ผู้หญิงที่เขาใช้กำลังปกปั้มก็คือพี่สาวของเขานั่นเอง อ้าวเย้
ฝ่าบาทฝ่าบาทไปแล้ว ฝ่าบาท
กรเกตพยายามขัดขืน